สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับก็จะเป็นเรื่องของการใช้คำสั่ง inner join เนาะนะครับก็จะเป็นตัวที่เป็นไฮไลท์เลยนะครับของฐานข้อมูลเชิงสัมพันธ์ ที่แต่ละตารางเนี่ยครับตั้งแต่ตอนสร้างตั้งแต่เราออกแบบมาแล้วเนี่ยนะครับเราจะมีการเชื่อมความสัมพันธ์กันระหว่างตาราง 2 ตารางเนาะเช่นตาราง product กับตารางตัว order เนี่ยครับเราจะมีการใส่ pk เนาะแล้วก็จะมีการ reference นะครับ reference ตัว fk ไปหาอีกตารางหนึ่งที่เป็น pk นะครับเราจะทำการเชื่อมกันตั้งแต่ส่วนนั้นแล้วนะครับทีนี้วิธีการจะมาเรียกใช้นะครับ วิธีการจะมาเรียกใช้ก็คือเราจะใช้การ join เนาะ join ระหว่าง 2 ตารางเข้าหากันนะครับ เช่นตัวนี้ตาราง product นะครับ อาจารย์ก็จะมีข้อมูล product ID product name นะครับ มี color มีราคาต่างๆเนาะก็เป็นข้อมูลทั่วไปของตัวสินค้า ทีนี้ในตารางตัว order นะครับ ในตารางที่เป็นตัว order เราก็จะมี order ID ตัวนี้เนาะ order QTY ว่าขายไปจำนวนเท่าไหร่นะครับ แล้วก็จะมีตัว product ID นะครับ นอกนั้นที่เป็นข้อมูลของตัว product เนี่ยเราก็จะไม่รู้เลยนะครับ ในตาราง order เราก็จะไม่รู้เลยนะครับ เราจะรู้แค่ product ID ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราต้องการที่จะอยากรู้ข้อมูลอื่นๆว่า product ID เลขเท่านี้นะครับ ในตาราง order เนี่ยมันคืออะไร มันคือสินค้าอะไร มันมีสีอะไรจำนวนเท่าไหร่อยู่ในคลังนะครับ ราคาขายเท่าไหร่ อะไรพวกนี้นะครับ เราก็จะใช้การจอยเพื่อที่จะดึงข้อมูลจากตรงนี้ product อีกตารางหนึ่งเนี่ยครับมาแสดงนะครับ ทีนี้หลักการใช้ join นะครับ อันแรกเดี๋ยวจะให้ใช้ inner join ก่อนนะครับอาจารย์จะ new query ขึ้นมาใหม่นะครับ แล้วก็ อ่ะปกติก่อนนะครับ select ปกติก่อน select star นะครับ from ตัว order เนาะ sale order detail นะครับ อันนี้ก็จะเป็นการ select ออกมาปกติเนาะนะครับ execute ออกมา อันนี้คือทั้งหมดที่อยู่ในตารางตัวของ ตาราง order นะครับ order detail เนาะ ทีนี้เดี๋ยวถ้าเราเขียนเยอะนะครับ เดี๋ยวคำสั่งมันจะเยอะไปอาจจะงง เราจะทำการตั้งชื่อเล่นนะครับ ด้วยการใส่ as แบบนี้เนาะ อาจารย์จะตั้งชื่อเล่นให้ตารางตัวนี้ครับ เนี่ยตัวเนี้ย sale order detail ว่า so นะครับ so เป็นการตั้งชื่อเล่น เราจะได้ไม่ต้องมาเขียนชื่อตารางนี้ยาวๆ อีกรอบหนึ่งเวลาเราจอยนะครับ แล้วก็เสร็จแล้วก็บอกว่า inner join ครับ inner แล้วก็ join join กับตารางที่ชื่อว่า product นะครับจะเอาสองตารางเนี้ยมาเชื่อมกัน โดยเราจะให้ตารางตัวนี้ครับ ตัวแรกเนี่ยเป็นตารางหลัก นะครับ ตัวนี้เป็นตารางรองนะครับ หรือจะเรียกว่า คือถ้าต่อไปเดี๋ยวจะมี left join right join เนาะ ตารางฝั่งเนี้ยจะเป็นตารางฝั่งซ้ายนะครับ อันที่2เนี่ยจะเป็นฝั่งขวาจะเป็น right เนาะ นะครับ อ่ะทีนี้ อ่ะ as อีกรอบ อันนี้คือตั้งชื่อเล่นให้ตัวนี้ product อาจารย์ตั้งชื่อสั้นๆว่า p นะครับ ว่า p ทีนี้ไอตัวนี้ชื่อนี้ ไอตัวนี้ชื่อนี้ เสร็จแล้วเราต้องบอกเงื่อนไขครับว่าเราจอยกันด้วยอะไร ใส่ on นะครับ on นะครับ ทีนี้เราตั้งชื่อเล่นแล้ว เราจะพิมพ์ชื่อจริงไม่ได้แล้วนะ เราจะพิมพ์อย่างนี้เต็มๆไม่ได้แล้วนะครับ เนี่ย ให้เราต้องใช้การเรียกด้วยชื่อเล่นนะครับ พอเราตั้งชื่อเล่นแล้ว เป็น so dot Product ID นะครับ เท่ากับเนาะ P ในตาราง product ก็จะมีตัว product ID เช่นเดียวกัน เป็นตัว FK กับ PK เนาะฝั่งนี้จะเป็น PK นะครับ primary key ฝั่งนี้จะเป็น foreign key นะครับ เอามาเชื่อมกันเมื่อเงื่อนไข 2 คีย์นี้มันมี value ที่มันเท่ากันนะครับทีนี้ลอง execute ดูนะครับ ผลลัพธ์ที่เกิดก็คือมันจะเอาตารางเนี่ยครับ ตารางที่เป็น sale order detail เนี่ยมันจะถึงเท่านี้เนาะนะครับ มาต่อกับตาราง product เห็นไหมมันจะเอาตาราง product เนี่ยมาต่อกัน โดยเงื่อนไขของมันก็คือว่าตัวเนี้ยครับ ตัว product ID ของฝั่งนี้ฝั่งซ้ายกับฝั่งขวาเนี่ยต้องตรงกัน มันถึงจะเอามาแสดงทั้งคู่นะครับ ถ้าทั้งสองฝั่งเนี่ยไม่ตรงกัน คือมันไม่ match กันนะครับ ฝั่งซ้ายเนี่ยมี sale order detail เนี่ยมี product ID หนึ่งแต่ว่าพอไปค้นในตารางตัว product ID จริงๆ แล้วเนี่ยตัว product เนี่ยครับกลับไม่มี มันก็จะไม่แสดงทั้งคู่นะครับ แต่ความเป็นจริงแล้วมันต้องมีนะครับ เพราะว่ามัน reference กัน มันจะเป็นการเชื่อมโยงคีย์กัน ถ้าฝั่งนี้มันไม่มี ฝั่งนี้มันไม่มีตัวที่ฝั่งนี้มีนะครับ มันจะกรอกไม่ได้อยู่แล้ว ตั้งแต่แรก มันจะ insert เข้าไปในฝั่งนี้ไม่ได้อยู่แล้วนะครับ มันก็เป็นหลักการเชื่อมกันเนาะ ทีนี้ถ้าเกิดว่านะครับเราต้องการที่จะเอามันออกมาแค่บางอย่างเนาะเราก็ไม่ต้องใส่ star นะครับ สมมุติว่าอาจารย์จะเอาตัว sale order ID นะครับ ตัวนี้มาแสดงเป็นคอลัมน์แรกนะครับ เราจะต้องระบุด้วยนะครับ เพราะว่าตอนนี้ในการจอยกันเนี่ยมันมี 2 ตารางเนาะคือตาราง order กับตาราง product นะครับ ทีเนี้ยเราต้องมีการระบุนิดนึงนะครับ ระบุนิดนึงว่าเราจะเอาตัวคอลัมน์เนี่ยมาจากตารางไหนนะครับ เช่นอันนี้ตัว sale order ID จะมาจากตาราง sale order เนาะก็จะใส่ชื่อเล่นมัน so นะครับ dot เป็น sale order ID นะครับ ตัวนี้ ID ทีนี้เอาอะไรอีกดี เอาตัว product ID อ่ะก็เลือกเอานะครับ product ID เนี่ยมี 2 ตาราง อันนี้ต้องเลือกแล้วว่าจะใช้จากตารางไหน สมมุติเอาเป็น so product id นะครับ แล้วก็อันที่ 3 เอาเป็นจำนวนแล้วกันนะครับ จะดูจำนวนว่าขายไปได้เท่าไหร่เป็น so order นะครับ qty ตัวนี้ว่าขายไปได้เท่าไหร่ ทีนี้เราอยากที่จะรู้ว่าตอนนี้เรารู้แค่ product ID เนาะ เราไม่ได้รู้ตัวสินค้านะครับว่าคืออะไร อาจารย์จะคั่นตรงนี้นะ คั่นตรงนี้ แล้วใส่ตัว name เข้าไปด้วยนะครับ จะได้รู้ว่ามันคืออะไรเนาะ ก็จะใส่ name ไปตรงนี้ แต่ทีนี้ name มันอยู่ในฝั่งของเป็นตาราง product นะครับ เราต้องใส่เป็น p dot name แบบนี้นะครับ แล้วก็ execute ดูนะครับ มันก็จะออกมาตามคำสั่งที่เรารันไว้นะครับ ด้านบน ก็จะรู้แล้ว ทีนี้ก็จะรู้แล้วว่า product ID นี้ชื่ออะไรนะครับ ผ่านการ inner join กันระหว่างตาราง 2 ตารางนะครับ